น่ารักไม่มีใครต้านเลยค่ะสำหรับน้องคากิ ลูกชายสุดน่ารักของคุณพ่อแจ็คแฟนฉัน และคุณแม่ใบหม่อนกิติยา เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นขวัญใจชาวไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะความเลี้ยงง่ายอารมณ์ดี ก็ทำเอาตกแฟนๆไม่ไหวแล้วค่ะ ล่าสุดค่ะคุณแม่ใบหม่อนก็ได้โพสต์ภาพเซตใหม่ ให้แฟนๆได้ชมความน่ารักกันแบบจัดเต็ม โดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของน้องคากิ ที่ได้สร้างไว้แชร์รูปชีวิตประจำวันของซุปตาตัวน้อย ระบุข้อความว่า เดี๋ยวนี้เริ่มคุยเก่งแล้วอ้วน งานนี้น้องคากิเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาหมาดๆ ก็ส่งยิ้มหวานๆให้กล้อง พร้อมอยากจะพูดคุยกับคุณแม่ไปค่ะ เป็นหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักมากๆเลยค่ะ
นะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอครับ เออ เออ สบายตัวเปล่าล่ะ โอ้สบายตัวเหรอครับ ชอบใช่ไหมครับ ไปเอาอีกไหมไปเล่นน้ำอีกไหม ไปปะ ไปเล่นน้ำอีกไหมครับ ไปเล่นน้ำอีกเปล่า เออ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อคากิใช่ไหมครับ อี โป๊เนี่ยโป๊เนี่ย ใช่ไหม สบายตัวเปล่า อ้าว เมื่อกี้ยังกินนมอยู่เลย แข็งแล้ว ไปแล้วหลับกลางอากาศเลยครับ ไม่อมมือนะ ไม่อมมือครับ อืมเจ้าดอกทานตะวันของแม่ครับ เออ น่ารักที่สุดในโลกเลย เจ้าดอกทานตะวันของแม่ครับ โอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยดอกทานตะวัน ใช่ไหมครับ น้องเจอจะหลับแล้วจะหลับแล้ว เอ้า เมื่อกี้ยังงอแงอยู่เลย พอเจอกล้องนิ่งเลยเหรอลูก อ้าวแข็งเลย อ้าวแข็งเลย เจ้าดอกทานตะวันของแม่ ตัวเอ๋
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ